ทองคำในช่วงสัปดาห์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคม ยังดูสดใสก่อนสิ้นปี หลังจากผ่านช่วงสัปดาห์ที่โหดมากกันมาแล้ว ภาพรวมต้องบอกเลยว่าทองคำยังอยู่ในลักษณะแกว่งตัวในกรอบสูงหรือ Sideway Up ยังไม่เห็นสัญญาณร่วงแรง แต่ก็ยังไม่ใช่ขาขึ้นแบบพุ่งแรงนะครับ ปัจจัยเศรษฐกิจที่มีผลต่อทอง ปัจจัยหลักที่ต้องจับตายังเป็นเรื่องเดิมแต่สำคัญมาก หนึ่ง คือทิศทางดอกเบี้ยของเฟด สอง คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ และ สาม คือความกังวลเศรษฐกิจโลก ทั้งหมดนี้ทำให้นักลงทุนยังถือทองคำไว้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับ ค่าเงินบาทกับทองคำทีนี้มาดูฝั่งบ้านเรา ค่าเงินบาทช่วงนี้แข็งค่าค่อนข้างแรง ถ้าเงินบาทแข็ง ราคาทองในประเทศอาจขึ้นไม่แรง แต่ถ้าเงินบาทอ่อน ทองไทยมีโอกาสขยับขึ้นเร็วกว่าทองโลก ธนาคารกสิกรไทยคาดเงินบาทจะอยู่ในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดสาม ถึง สามสิบเอ็ดจุดแปด โดยยังต้องติดตามตัวเลขส่งออกไทย การเคลื่อนไหวของราคาทองโลกและดอลลาร์สหรัฐ สรุปสิ่งที่ต้องติดตาม สรุปสั้นๆ สิ่งที่ต้องเฝ้าดูสัปดาห์นี้ หนึ่ง ดอลลาร์จะอ่อนหรือแข็ง สอง ค่าเงินบาทจะหลุดกรอบหรือไม่ สาม แรงซื้อแรงขายก่อนสิ้นปี เพราะช่วงปลายปีตลาดมักจะเหวี่ยงกว่าปกติครับ แนวรับแนวต้าน สุดท้ายคือระดับราคาที่สำคัญ ทองโลกมีแนวต้านอยู่แถว สี่พันสามร้อยแปดสิบ ถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แนวรับแถว สี่พันสามร้อยยี่สิบ ถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ใครลงทุนระยะสั้นอย่าลืมตั้งจุดซื้อจุดขายให้ชัด ส่วนใครถือยาวใช้จังหวะย่อตัวเป็นโอกาสได้ ติดตามราคาทองและค่าเงินบาทใกล้ชิด แล้ววางแผนให้เหมาะกับตัวเองครับ ผมบิซี่ ขอบคุณครับ